เพื่อดูแลความปลอดภัยของนักเรียนในช่วงเปิดภาคเรียนในปีการศึกษา 2558 นี้ กรุงเทพมหานครได้จัดเจ้าหน้าที่เทศกิจช่วยจัดการจราจรบริเวณหน้าโรงเรียน และขอความร่วมมือผู้ปกครองจัดหาหมวกนิรภัยให้เด็กนักเรียนสวมใส่ทุกครั้งที่เดินทางด้วยรถจักรยานยนต์ มีการตรวจสอบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด ระบบไฟฟ้า เครื่องทำน้ำเย็น ห้องเรียน และเครื่องเล่นเด็กภายในโรงเรียน ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ดูแลด้านสุขอนามัย และรณรงค์ป้องกันโรคไข้เลือดออก รวมทั้งจัดอาหารเช้าที่มีคุณค่าสำหรับนักเรียนด้วย
เป็นความมั่นใจให้กับผู้ปกครองนะคะว่าวันนี้กรุงเทพมหานคร โดยท่านผู้ว่าเนี่ยก็ได้ดูแลในเรื่องของความปลอดภัยนะคะในเรื่องของอิ่มท้องนะคะชัดเจน
รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร